ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ channel มหาเทพ Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมีโค้ด Free Fire ล่าสุดมาแจกนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโค้ดอะไรมาแจกพี่ขอแจ้งเตือนอะไรสักนิดนึงนะครับ พี่อยากจะขอร้องน้องๆนะครับว่า ใครที่อยากได้โค้ดอยากได้เพชรหรือว่าอยากได้อะไรจากช่องพี่นะครับ ขอให้ดูคลิปพี่ถึงจนจบคลิปก่อนนะครับ ค่อยติดตามเพราะตอนเนี้ย ช่องพี่กำลังมีปัญหานะครับ ช่องพี่กำลังมีปัญหาที่พี่ไม่ค่อยได้แจกเพชรแจกอะไรน้องๆก็ตอนนี้ช่องพี่กำลังมีปัญหานะครับ เพราะว่าช่องพี่ตอนนี้ผู้ติดตามลดเยอะมากนะครับ เยอะมาก เน้นมาเยอะมากนะครับ เพราะว่า ข้อหนึ่งก็คือพวกน้องๆกดติดตามแล้วก็ดูคลิป นิดๆหน่อยๆแล้วน้องๆก็กดออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายของ YouTube นะครับ น้องๆต้องดูคลิปของพี่ให้จบนะครับ โดยห้ามกอคลิปแม้แต่เสี้ยววินาทีหนึ่งนะครับ ห้ามกอคลิปเลยนะครับ ดูจบปุ๊บแล้วค่อยกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องๆกดเลย ปุ๊บแล้วน้องๆดูคลิปไปเนี่ย มันผิดกฎของ YouTube นะครับผู้ติดตามพี่จะลดปุ๊บพี่ก็จะหาเงินไป แจกเพชรให้น้องๆไม่ได้น้องๆก็จำไม่ได้นะครับสำหรับใคร ที่แจกได้เพชรแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าได้จริงนะครับ พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ก็ฝากน้องๆนะครับ ดูคลิปพี่ให้จบห้ามกอนะครับ ห้ามกอเลยสักเสี้ยววินาทีนึงนะครับ แล้วก็ กดติดตามให้พี่นะครับ หลังดูคลิปจบนะครับ อย่าติดตามก่อนนะครับ เพราะว่าผู้ติดตามพี่จะลดแล้วก็ตังค์พี่จะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับ วันนี้ว่าพี่จะแจกโค้ดอะไรมั้งนะครับ skin ปืนแรกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู skin ปืนที่พี่จะแจกนะครับ นี่ครับ GM เพิ่งส่งมาให้พี่ใหม่นะครับ เป็น M4 ลำนี้นะครับ นี่ครับ เป็น M4 สีน้ำเงินลำนี้นะครับ อัตราการยิงนะครับ2บวกแม่นยำนะครับลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับ เป็น M4 สายฟ้าลำนี้นะครับเพื่อนๆ เป็น M4 สายฟ้าลำนี้นะครับ แล้วก็มีลำไหนอีกนะที่ GM แจกมา แล้วก็ เป็นสกาลำนี้นะครับ นี่ สกาลำนี้นะครับ อัตราการยิงบวก2นะครับ อันนี้ GM เอามาให้พี่นะครับ เพื่อแจกให้กับน้องๆทุกคนที่ทำตามกติกา ก็น้องๆก็พี่ก็ขอแค่ให้น้องๆทำตามนะครับ แค่ดูคลิปให้จบ แล้วค่อยกดติดตามนะครับ ห้ามกอแม้แต่เสี้ยววินะครับ น้องๆก็จะได้ของตามที่พี่บอกเลยนะครับ แล้วก็ มีพวก skin กระเป๋านะครับน้องๆ skin กระเป๋า ก่อนพี่ให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่หาก่อนแล้วก็ระเบิดนะเพื่อนๆนะ เป็นระเบิดตัวนี้นะครับ ที่ GM มอบมาให้พี่นะครับ เพื่อไปแจกกันน้องๆนะครับ นี่นะครับ เป็นระเบิดตัวนี้เลยนะครับ นี่ระเบิดสับปะรด นี่นะครับ แล้วก็ ice wall นะเพื่อนๆนะ เป็น ice wall ตัวนี้นะครับ นี่นะครับที่ GM จะให้นะครับ นี่นะครับ GM เอามาให้พี่โดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อจะมาแจกให้กับน้องๆนะครับ นี่เป็นไอ้บอลนี้เลยนะครับ นี่แหละแค่น้องๆทำตามกติกาช่องพี่นะครับ แค่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอ้ยกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปหน้าเฟซคนละหนึ่งแชร์นะครับน้องๆก็จะได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เพชรนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เพชรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ ID เกมนะครับแล้วก็จำนวนเพชรที่อยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับแล้วสำหรับใครที่ได้เพชรไปแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ว่าพี่แจกจริงพี่ไม่โกหกนะครับ แล้วพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอให้น้องๆทำตามกติกานะครับดูคลิปให้จบก่อนกดติดตามนะครับห้ามกอแม้แต่เสี้ยววิเพราะว่าผู้ติดตามพี่จะลดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ